ลุคที่แตกต่างคือลุคที่ทำให้คนอื่นนึกถึงเรา นี่คือประโยคที่สะท้อนความคิดของญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันอย่างชัดเจน เมื่อพูดถึงการเลือกลุคไปชม Fashion Show Louis Vuitton Spring Summer 2026 ที่กลายเป็นประเด็นร้อนแรงบนโซเชียลมีเดียลุคที่เธอเลือกสวมใส่ จากคอลเลกชัน Resort 2026 ได้รับความสนใจทั้งด้านบวก และด้านลบทำให้เกิดคำถามว่าลุคนี้สอดคล้องกับคาแรคเตอร์ของเธอหรือไม่แต่ที่น่าสนใจคือยาย่าไม่เคยหลีกเลี่ยงการท้าทายความคิดเห็นของผู้อื่น แต่เลือกที่จะแสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอผ่าน Fashion แต่ที่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่พลาดไปญาญ่าไม่ได้เลือกลุคนี้ โดยบังเอิญแต่เป็นผลมาจากกระบวนการคิดที่ละเอียดอายุและการทำงานร่วมกับทีมงาน ที่ให้ความสำคัญกับรายละเอียดทุกประการผ่านรายการ 7 Things We Love About EP 53 ของ The Standard Pop เธอเคยเล่าว่าการเลือกชุดไปชม Fashion Show ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ต้องผ่านกระบวนการที่ซับซ้อน เริ่มต้นจากการลองชุด และ fitting อย่างละเอียดจนกว่าทั้งเธอและทีมงานจะตกลงกันว่า ใช่ ลุคนี้ และนี่คือส่วนที่น่าท้าทายที่สุดญาญ่าไม่เคยหลีกเลี่ยงการเลือกลุคที่แตกต่างแม้ว่า จะมีความเสี่ยงที่จะได้รับการวิจารณ์แต่เธอเชื่อว่า Fashion คือการแสดงออกของตัวตน และการเลือกลุคที่แตกต่างคือการแสดงให้เห็นถึงความเป็นอันดับแรกของเธอ อีกทั้งเธอยังเน้นว่า inner และ attitude เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้เสื้อผ้าเพราะไม่ว่าเราจะสวมใส่อะไรหากมีพลังและเสน่ห์จากข้างในก็สามารถทำให้ลุคนั้นเป็นประกายได้ แต่คุณคิดยังไง ญาญ่ากล้าที่จะถามคำถามนี้เพราะเธอรู้ดีว่า Fashion ไม่ใช่เรื่องของการถูกหรือผิดแต่เป็นเรื่องของการแสดงออกของตัวตน และเธอก็ไม่เคยหลีกเลี่ยงการท้าทายความคิดเห็นของผู้อื่น แต่เลือกที่จะแสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอผ่าน Fashion ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่เธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็น House Ambassador ของ Louis Vuitton ในปี 2023 อย่างเป็นทางการและเป็นนักแสดงไทยคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนี้ ซึ่งเธอเองก็บอกว่าสนุกและ enjoy กับการทำงานกับ Louis Vuitton ทุกครั้ง โดยเฉพาะลุคที่มีความแฟนตาซีที่ช่วยปะ ลุคพลังและ energy ในตัวเธอได้เสมอ Fashion คือการแสดงออกของตัวตนไม่ใช่การตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่น ญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน พร้อมที่จะท้าทายความคิดเห็นของผู้อื่น และแสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอผ่าน Fashion คุณคิดยังไงเกี่ยวกับลุคของเธอ มาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ